วันนี้ผมเจอเต่านะครับ เต่ามันติดนี่ นี่ก็หอยโข่ง ส่วนนี้คือเต่า ก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ แบบนี้ ตัวก็ประมาณเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึง นี่ครับ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเต่าอะไร นานๆจะหลงมาแถวนี้นะครับ คาดว่ามันน่าจะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นบ่อนะครับ มันมาเองนะ เจ้าเต่า เดี๋ยวก็ปล่อยคืนลงบ่อครับ นี่เต่า เผื่อใครจะเอาไปซื้อหวย เผื่อมีเลข ดูด้านหลังครับ หลังเต่า มีหอยโข่ง ตัวใหญ่ มีหอยขม นี่น่าจะเป็นหอยเชอรี่ นี่ อาปากกว้างเลย เล็บคมมากนะครับ เจ็บ ผมไม่แน่ใจเรียกเต่าอะไร น่าจะเป็นเต่าชนิดหนึ่งที่มันอยู่ในน้ำนะครับ มีหาง โอเค เดี๋ยวปล่อยกันดีกว่า ไปลงน้ำ ลงไปหนู ลงไป ไปไหม ไปไหม ไม่ไป รอนะครับ ว่าจะไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราปล่อยหอยโข่งก่อนดีกว่า หอยโข่งปล่อยฝั่งนี้ดีกว่า ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่ไปนะครับ ไปสิไปสิ ลงไปลงไปในน้ำตึ๊บ ไปแล้ว ยอดเยี่ยมมันไปแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจปล่อยเต่าคืนสู่ธรรมชาติ